วันนี้แล้วเมื่อกี้ไม่คุยกับใครเลยนะคะ
รู้สึกเหมือนโดนแซวซะแล้วนะฮะ
<laughs> เราค่อยๆอือหือเป็นยังไงบ้างรสชาติแบบความมันนุ่มหอมของชีสเป็นยังไงคะ
ว่า อร่อยฮะ คือ ผมบอกเลยว่าทานไปคำแรกเรารู้สึกเลยว่าคุณภาพดีจริงๆ
อือหือ
คือความมันความหอมแล้วพอทานรวมกันคือผมไม่แน่ใจนี่ต้องถามเชฟแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
เชฟครับขออนุญาตนะฮะ
ครับผม
เชฟมีมีวิธีการเสิร์ฟยังไงไหมหรือว่าเลือกส่วนไหนอะไรยังไงทำไมถึงอร่อยขนาดนี้ครับผม
ก็คือเราจะเลือกตามฉลากที่ปรากฏอยู่บน
ค่ะ
บนซองอะครับว่า
อืม
ได้มาตรฐานจาก จี ไอ เพราะว่า
อ่าใช่ค่ะ
มันเป็นการรองรับมาตรฐานอยู่แล้วว่ามีคุณภาพจริงๆในส่วนของวัตถุดิบในการนำเข้ามานะครับ
ครับ ครับเชฟครับแล้วอีกอย่างเนี้ยเออข้างๆนี่คือแยมใช่ไหมฮะตรงนี้
ใช่ครับ
คือ ทานร่วมกันได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับคือมันจะเป็นการตัดรสชาติให้รู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับเวลาทานของ
อืม โอเคครับผมขอบคุณครับ
ใช่เมื่อกี้ตอนที่เชฟชะงักไปนึกว่าเชฟจะบอกว่าใช้เซนส์แล้วนะคะแบบว่าผมตัดสินใจเองอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเรามีหลักการในการช่วยเลือกอยู่แล้วเนาะมีตัวช่วยนั่นก็คือตัวฉลาก จี ไอ นะคะ
ครับผม
ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากบรรจุภัณฑ์เลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการผลิตหรืออาจจะมีกรรมวิธีใดวิธีหนึ่งที่ทำอยู่ในสหภาพยุโรปนะคะหรือว่าประเทศพันธมิตรทั้งยี่สิบเจ็ดประเทศเลยค่ะ
ครับผมซึ่งถ้ามีฉลากนี้ก็คือมั่นใจได้เลยว่า
ใช่แล้ว
คุณภาพดีแล้วก็อร่อยแน่นอน
ถูกต้องนะคะมาตร
อ่า